คมหมดเร็วนะครับ คมจะหมดเร็ว สู้แบบนี้ไม่ได้นะครับ ทุกคน การลับคมแบบนี้อยู่ได้นาน แล้วก็คมตลอดนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ เอฟ ซี ช่องคนรักเกษตรทุกท่านนะครับ คลิปนี้นะครับ จะมาคุยกันเรื่องใบตัดหญ้านะครับ ใบตัดหญ้านะครับ ตัวนี้เป็นใบตัดเขาเรียกใบตัดกระจายนะครับ ใบตัดพวกนี้คือตัดแบบให้หญ้ากระจายนะครับ คือเก่ามากไม่มีคมเลยนะครับ ตัดยังไงก็ไม่เข้านะครับ ตัดหญ้าแข็งๆขาดยากนะครับ นี่ใบแบบนี้นะครับ หมดคมแล้วนะครับ พ่อบอกให้เอามาลับคมให้ใหม่นะครับ เดี๋ยวจะมาพา เอฟ ซี ดูนะครับว่าลับคมแบบไหนถึงจะอยู่ทนนะครับ นี่นะครับใบตัวนี้ผมลับคมไว้ตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับ ตัวปัจจุบันนี้ยังใช้ตัวนี้อยู่เลยนะครับ ทุกคนการลับคมแบบนี้นะครับ นี่ลับคมเหมือนใบรถเกี่ยวนะครับ ทุกคนดูคมนะครับนี่นะครับ ใบแบบนี้จะคมอยู่ตลอดนะครับ ทุกคนนี่ปีที่แล้วก็ใช้ทั้งปีปีนี้พ่อยังบอกว่าใบเก่ายังใช้ได้อยู่นะครับใบใหม่ไม่ซื้อเลยนะครับ ใบใหม่ซื้อมาเป็นใบติดคาใบนะครับ ใบตรงนั้นพ่อบอกมันไม่คมนะครับ สู้ใบตัวเก่าที่ผมทำไม่ได้นะครับ พ่อบอกตัวนี้ใช้ดียังใช้ตัวนี้อยู่นะครับ แต่วันนี้ก็จะตัดหญ้าแบบตัดกระจายนะครับ ก็เลยจะเอาใบตัวนี้มาลับคมเหมือนกันนะครับ การลับคมนะครับ ผมจะทำแบบนี้นะครับ จะเจียแบบนี้เลยนะครับนะครับ จะทำให้ฟันเป็นแบบนี้นะครับ ตัดหญ้าแบบคมมากนะครับ ทุกคน ใครที่อยากดูนะครับ ก็เข้าดูได้นะครับ ตัวนี้เป็นคลิปเก่านะครับ ผมทำตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับ ทุกคนนี่ตัวนี้ยังใช้งานได้ดีอยู่ แต่วันนี้ก็จะมาทำกับใบพวกนี้นะครับ ดูใบตรงนี้นะครับ ทุกคน อันนี้คือไม่คมแล้วนะครับ นี่เอามือจับก็คือไม่คมหมดคมไปแล้วนะครับ นะครับ คมไม่มีเลย นี่นะครับ ดูใกล้ๆนะครับ ไม่มีคมนะครับ ตัดหญ้ายากนะครับ ตัดหญ้าแข็งๆไม่อยากขาดเลยนะครับ ตัดหญ้าไม่ค่อยเข้าแล้ว ทีนี้พ่อก็เลยให้มาลับคมใหม่นะครับ ตัวนี้เดี๋ยวจะทำให้พ่อได้ไปลองดูนะครับ ผมก็จะตัดให้ลองตัดให้ทุกคนได้ดูนะครับ ตัวนี้นะครับ ผมจะทำลักษณะเหมือนกับใบนี้นะครับ ทุกคน จะทำลักษณะการตัดเหมือนใบนี้เลยนะครับ ปกติเขาก็จะลูบคมแค่ด้านนี้นะครับ นี่นะครับ แต่ว่าใบพวกนี้เขาจะลูบคมด้านล่างนะครับ เขาจะแต่งคมด้านล่าง แต่ว่าวันนี้ผมจะมาแต่งด้านบนนะครับ จะมาเฉือนด้านบนเป็นเส้นเป็นเส้น ให้เหมือนกับตัวที่ผมทำให้ดูเมื่อกี้นะครับ จะได้คมๆนะครับ เวลาตัดหญ้า นะครับ จะได้ใช้ได้ทนได้นานนะครับ โอเคนะครับ ไม่ พูดนานนะครับทำกันเลยนะครับ ใช้หินเจียนะครับ ตัวนี้ใช้หินเจียลูกหมูนะครับ เป็นใบตัดนะครับ ตัวนี้ผมใช้ใบตัด นะครับ ไม่ได้ใช้ใบเจียนะครับ ทุกคนตัวนี้เป็นใบตัด นะครับ ใครที่ ดูแล้วอยากลองอยากทำตามก็สามารถทำได้เลยนะครับ ทุกคนอีกอย่างหนึ่งนะครับ ทุกคนนะครับ สังเกตเวลาใบหมุนนะครับ ใบหมุนก็จะหมุนแบบนี้นะครับ ทุกคนใบหมุนไปด้านนี้ นะครับ ผมก็จะเฉือนแนวเอียงนะครับ ทุกคนผมก็จะเฉือนแนวเอียงไปทางไปทางด้านนี้นะผมจะไม่ทำตรงนะครับ ทุกคน ไม่ทำแบบตรงนะครับ จะไม่ไม่ทำตรงแบบนี้นะครับ ผมจะทำเฉียงนะครับ เฉียงไปด้านนี้ นะครับ เฉียงไปเพราะว่าใบตัวนี้มันจะม้วนม้วนเอาหญ้าแบบนี้เลยนะครับ สมมติว่าหญ้าอยู่ตรงนี้มันก็จะเฉือนแบบนี้นะครับ ทุกคน เฉือนแบบนี้ ผมแนะนำนะครับ ถ้าทำให้ทำเอียงนะครับ ให้เฉือนเอียงแบบนี้เลย นะครับ ให้เฉือนเอียงไปด้านนี้นะครับนี่ นี่นะครับเหมือนเส้นที่ผมขีดนะครับ ให้ทำเฉียงเลย นะครับเฉียงเฉียงไปแบบนี้ นะครับนี่นะครับ ให้เฉียงเฉียงแบบนี้นะครับ ทุกคน เวลาม้วนหญ้าเขาก็จะม้วนหญ้าได้ดีนะครับนี่ โอเคนะครับ รอดูเลยนะครับทุกคน โอเค ตอนนี้ก็ได้ลับคมทั้งสองด้านแล้วนะครับ ทุกคน นี่นะครับ คมๆแบบนี้เลย เดี๋ยวจะพาไปทดสอบดูนะครับ ทุกคน นี่นะครับ ดูนะครับ แบบนี้บอกบอกเลยว่าคมมากนะครับ ทุกคน ดูไปแหลมๆตรงปลายสิครับ ทุกคน นี่นะครับ ท่านไหนที่ อยากลับคมนะครับสำหรับใบตัดแบบนี้นะครับ ตัด ได้อีกเป็นปีสองปียังไม่เป็นไรเลยนะครับ ทุกคนประหยัดเงินไปอีกนะครับ แล้วก็ถ้ามีหินเจียแบบผมนะครับ ก็แนะนำให้ทำแบบนี้เลย นะครับ ประหยัดนะครับ แล้วก็ใช้ได้นานนะครับ บอกเลยว่าใช้ได้นาน ใครที่ยังไม่ได้ลองการลับคมวิธีนี้ก็ บอกเลยว่าลองทำดูนะครับ ทุกคน โอเค เดี๋ยวไปทดสอบนะครับ ไปทดสอบกันเลยว่าจะใช้ได้ดี จริงหรือเปล่านะครับ เหมือนที่ผมพูดไหมนะครับ โอเค เดี๋ยวไปทดสอบกันเลยครับ เป็นยังไงบ้างครับทุกคนดูจากการตัดแล้วนะครับ เป็นยังไงบ้างคมไหมนะครับ ผมบอกเลยว่าคมมากนะครับ ใบตัดหมุนแป๊บเดียวนะครับหญ้าขาดหมดนะครับ ทุกคน ท่านไหนที่สนใจวิธีการลับคมแบบนี้ผมแนะนำเลยนะครับ ดูนะครับ คมยังเหลือๆนะครับ เมื่อกี้โดนตัดหินเยอะมากนะครับ ตัดโดนหินเยอะมาก ดูนะครับ ใบยังคมๆอยู่เลยนะครับ ใบแบบนี้นะครับ เปรียบเสมือนพวกใบรถเกี่ยวนะครับ ทุกคนมันจะคมมาก นะครับ แล้วก็ไม่สามารถไม่ไม่สึกหรอง่ายนะครับ ไม่สึกหรอง่าย ใช้ปีนี้ปีหน้าลับคมอีกครั้งหนึ่งยังได้เลย นะครับ คือคมจะไม่สึกหรอเลยนะครับ เพราะว่าคมที่แหลมๆนะครับ ตรงปลาย นะครับ แล้วก็ตามร่องนะครับ มันจะเฉือนหญ้าได้ดีมากนะครับ โอเคนะครับสำหรับการตัดนะครับ การลับคมแล้วก็ตัดให้ดูนะครับ ท่านไหนสนใจก็ ทำตามได้เลยนะครับ ผมผมแนะนำนะครับทำตามได้เลยนะครับ ทุกคนบอกเลยว่าเป็นการลับคมที่ดีกว่าการเฉือนแบบธรรมดาแบบนี้นะครับ ทุกคน การเฉือนคมแบบนี้นะครับ คมมันจะสึกเร็วหมดเร็ว นะครับ บอกเลยว่าแบบนี้สึกเร็วหมดเร็วได้ลับคมบ่อย แต่ถ้าทำนะครับเฉือนแบบนี้นะครับ จะได้จะไม่ต้องลับคมบ่อยนะครับ แล้วก็คมจะอยู่ได้นานนะครับ ตัดหญ้าได้นานกว่าเยอะนะครับ ดีกว่าแบบเดิมๆนะครับ โอเค ถ้าสนใจนะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ